สนุกเดียดีใจนะนะนะก็บายกันดีนะก็บายกันดี สีชมา ขอดูหน่อยที ดูทีวีสีช่องสาม คือก็กะทีช่องสามก็ดีเทียนเอสิบหกนะคือก็ที่นี่ดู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 คุณถ้าช่วยดีช่วยเอสมอทุกไหนก็ดีอันนี้ทุกเวลาเวลาวันเทศนี่หน่อยจนนั่งเดินสถานชวนนาข้างข้าวจะเดินจะจิตซึ่งจากกันนี้มาจะมาเจ้าโลกก็ดูสำนักจะเดินจะเดินจากตุลา สวัสดีครับขอที่ช่องกระโสรายการก็ไม่แค่เคลีย จะมาจานอย่างนี้นะครับสนุกสนานกันนะครับ โอเคนะว่าข้อของเราวันนี้วันละคร ยุคไปจากวงเรือไอ้ก็ชอบยุคอย่างอย่างเทริเกสกายเกเล่นกันละสลัดดิเกตะเลยอืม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 สวัสดีครับโอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้ของเรานะครับโอ้โห จ้ากระดู คุณสกไลอ่ะ เงือกระดูล่าหรือเอกวัง จ้าตอกว่าต่อไปก็ครับยุคนี้เลยครับ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณวันนี้หมดเวลาของกฎหมายแค่นะครับพบกันในวันจันทร์นะสวัสดีครับสวัสดีครับจะดูนะช่วยไม่มีโอมากันมาเคบีจะมาได้สีราชา หาทุนาทีดูทีวีสีช่องสาม